เกมจบแต่คนไม่จบในรายการซีวีลีกวอลเลย์บอลชายประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ เป็นคู่ไทยพบกับฟิลิปปินส์ในสนามที่ สอง ที่ประเทศอินโดนีเซีย กลายเป็นว่าไทยสามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไป สามต่อศูนย์ เซต เรียกได้ว่าเดือดยิ่งกว่าเดือดซะอีกคุณผู้ชม ผมนึกว่าดูมวยช่อง เจ็ด เอช ดี เมื่อโค้ชฟิลิปปินส์อาเจลิโนขี้โวยวายโวยวายมันได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะตอนไหนก็ตาม จังหวะ challenge เอ่ยจังหวะขอดูเซตเอ่ยจังหวะขอแต้มเอ่ยเรียกว่าเป็นจอมโวยวายประจำปีนี้เลยก็ว่าได้ จนชาวอาเซียนเนี่ยทนไม่ไหวฮะได้ออกมาประณาม การกระทำของโค้ชฟิลิปปินส์ว่าแย่โคตรๆน่าเกลียดจริงๆ คือจังหวะที่แก challenge แกเสียแต้มแกก็ไม่ยอมแพ้ฮะแกจะเอาชนะอย่างเดียว เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นอายุ ห้าสิบ ระหว่างโค้ชปาร์คกีวอนและเฮดโค้ชฟิลิปปินส์อาเจลิโนจึงได้เริ่มต้นขึ้น และเรื่องราวมันจะเป็นยังไงทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมมาพูดให้คุณผู้ชมฟังในแต่ละเซตให้คุณผู้ชมมาแต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวเรามาดูคะแนนในแต่ละเซตที่ไทยพบกับฟิลิปปินส์โดยไทยสามารถชนะฟิลิปปินส์ไปคือ สามต่อศูนย์ เซตโดยสกอร์ผลก็ได้ดังต่อไปนี้เซตที่หนึ่งไทยชนะฟิลิปปินส์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด เซตที่สองไทยชนะฟิลิปปินส์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด เซตที่สามไทยชนะฟิลิปปินส์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า สามต่อศูนย์ เซตมติเอกฉันท์ในขณะที่เวลาสี่โมงเย็นระหว่างอินโดนีเซียพบเวียดนามกลายเป็นว่าอินโดนีเซียสามารถเอาชนะเวียดนามไปแบบหืนจับคอ สามต่อสอง เซตเหมือนในสัปดาห์แรกเป๊ะทำแฟนคลับอินโดนีเซียเนี่ยกระโดดดีใจกันใหญ่เลยบอกโอ้โหในที่สุดบังก็ทำได้บังบาทีมของเราชนะอีกแล้วฉันรักพวกเธอและ I love boy ประจำชาติอินโดนีเซียโดยผลคะแนนสกอร์ดังต่อไปนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สามสิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า สิบหก และ สิบห้า สิบสาม ขอแสดงความดีใจกับประเทศอินโดนีเซียด้วยนะครับที่สามารถเอาชนะเวียดนามไปได้ และตัดกลับมาที่คู่ไทยบ้างนะฮะคุณผู้ชม เรื่องราวมั่วอีตัวมันจะเป็นดังต่อไปนี้ แต่ก่อนหน้านั้นครับคุณผู้ชมขอโปรโมทนิดนึงนะ ตอนนี้แอดมิน OneMaster Channel ได้เปิดช่องใหม่ชื่อว่าช่องหนึ่งนพเก้าสอนดูพระเครื่องครับคุณผู้ชมฮะพระเครื่องเมืองไทย พระเก่าพระใหม่เกจิเก่าเกจิใหม่แอดมิน OneMaster Channel มีความรู้ทางด้านนี้โดยตรง ผมยังรับเช่าพระเครื่องด้วยนะฮะก็สามารถติดต่อมาที่เพจ Facebook ได้นะฮะและอย่าลืมไปติดตามช่องใหม่ของแอดมินด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดในแต่ละเซตที่ประเทศไทยเจอกับประเทศฟิลิปปินส์เรียกว่าดูเดือดยิ่งกว่าคู่มวยเจ็ดสีซะอีกโดยในเซตที่หนึ่งครับคุณผู้ชมเปิดมาเสมอกัน สอง สอง สาม สาม แต่เราเสิร์ฟเสียทำให้ฟิลิปปินส์นำไป สี่ต่อสาม ก่อนที่ประเสริฐปินแก้วจะขึ้นตีทำให้ไทยเสมอ สี่สี่ และนภาเดชตีหนักๆเสมอ ห้าห้า หกหก แคมตันฟิลิปปินส์วันนี้ฟอร์มดีมากแต่ก็ยังตีเสมอกับไทย เจ็ดเจ็ด ก่อนที่ปินจะขึ้นนำแปดต่อเจ็ด โค้ชปากีวอนเรียกขอเวลานอกและทางเฮชโค้ชปินอาเจริโนก็ขอแก้เกมเช่นกันกลับมาลงสนามต่อไทยและฟิลิปปินส์เสมอกัน แปดแปด และจากการบล็อกบอลของกฤษดาและนภาเดชการตีหัวเสาทำให้ไทยนำไปเป็น สิบต่อแปด โค้ชปินอาเจริโน เรียกลูกทีมมาแก้เกมเพราะนภาเดชแกตบหนักมากตบหนักเหลือเกินกลับมาลงสนามใหม่ปินเลือกที่จะหยอดแทนการตีหนักๆใส่ประเทศไทยเพราะว่าโค้ชอาเจริโนบอกว่าทางเดียวที่จะสู้ไทยได้คือต้องหยอดทำให้ปินตามหลังไทยมาเป็นเก้าต่อสิบเอ็ด สิบ สิบสองโค้ชปินขอ challenge ได้มาหนึ่งแต้มตามไทยมาสิบเอ็ด สิบสามแคมตันทีมปินตีติดเน็ตเองทำให้ไทยนำห่างออกไปเป็นสิบห้าต่อสิบสอง สิบหก สิบสอง สิบแปด สิบสองเฮชโค้ชปินอาเจริโนบอกให้ใจเย็นดิสติอ่ะสติอยู่ที่ไหนเรียกสติกลับมาดิต้องให้ฉันเป่ากระหม่อมให้ไหมใจเย็นดีกลับมาลงสนามใหม่ไทยนำสิบเก้า สิบสาม ยี่สิบ สิบสี่โค้ชปินร้องอีกแล้วร้องไทยเนสฟอร์อนุรักษ์พลัมฮะได้แต่ยืนเกาตาบอกเอออยากได้ก็ให้มันเอาไปเถอะกลับมาแข่งต่อไทยนำยี่สิบสองต่อสิบเจ็ดนภาเดชขึ้นตบนำยี่สิบสามต่อสิบเจ็ด ยี่สิบสี่ต่อสิบเจ็ดและปิดจบด้วยลูกตบของประเสริฐปินแก้วยี่สิบห้าต่อสิบแปดเซตที่สองเปิดมาไทยนำไปก่อนสองต่อหนึ่งนภาเดชแกบ้าพลังจริงๆแต่ปินก็ไล่มาเสมอ สองสอง ก่อนที่กฤษดาจะบล็อกได้และทำให้ไทยนำห่างออกไปเป็นสี่ต่อสองปินก็ไล่ตามมาเสมอ สี่สี่ ห้าห้า หกหกนภาเดชตีเสมอ เจ็ดเจ็ด กฤษดาไม่น้อยหน้าทุบต่อ แปดแปด เก้าเก้า โค้ชปินหัวร้อนร้องกรรมการว่ามุมกล้องมันไม่ดีโอ้ทำไมไม่ดู challenge ก็ไม่ได้แต้มคุณผู้ชมฮะคือลุงแกกะจะเอาทุกแต้มเอาทุกคะแนนจริงๆและเสมอกัน สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก่อนที่นภาเดชจะเสิร์ฟ เอช ใส่นำเป็น สิบสาม สิบเอ็ด และโค้ชปินเรียกมาด่าและกลับมาลงสนามฟิลิปปินส์ตีออกทำให้ไทยนำห่าง สิบสี่ สิบเอ็ด สิบห้า สิบสอง สิบหก สิบสอง สิบเจ็ด สิบสาม สิบแปด สิบสาม ปินพยายามไล่แก้ตาม สิบสี่ สิบแปด สิบห้า สิบแปด สิบหก สิบแปด โค้ชปาร์คกีวอนฮะโค้ชของประเทศไทยเห็นท่าไม่ดีเรียกกลับมาแก้พร้อมกับพูดว่าอย่าเปิดช่องว่างให้มันให้มันเยอะเกินไปแล้วมันลูกโหดปิดมันซะได้ยินไหมและกลับมาลงสนามต่อแต่ไทยทำฟาวล์ตำแหน่งเลยโดนตีเสมอไป สิบแปดต่อสิบแปด และในจังหวะนี้ไทยพยายามอธิบายให้กรรมการฟังแต่กรรมการก็ยังยืนขาตายและให้ไทยเสียแต้มไปกลับมาลงสนามต่อมุดดินประเทศฟิลิปปินส์เสิร์ฟพลาดเองและไทยก็บล็อกฟิลิปปินส์ได้ทำให้ไทยนำออกไปเป็น ยี่สิบต่อสิบแปด นภาเดชตีอัดบล็อกแรงมากนำ ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบสอง สิบแปด และปินก็ไล่มา สิบเก้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบต่อยี่สิบสอง โค้ชปาร์กีวอนเรียกกลับมาโวยบ้างฮะเสียงดังฟังชัดมากโดยพูดว่าก็บอกแล้วว่าเวลาขึ้นตบเอาให้มันตายอย่าปล่อยมันเพราะฉันหมั่นไส้อีเฮชโค้ชปิน เห็นหน้าแล้วอยากจะยุมหัวมันกลับมาลงสนามใหม่ไทยนำฟิลิปปินส์ ยี่สิบสาม ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบ และโค้ชปินแกทำอะไรไม่ได้โวยด่าการไปทั่วเจอใครก็ด่าไปหมดโวยวายไปหมดไม่รู้ว่าอาเจริโนแกเป็นบ้าหรือเปล่าและปิดจบด้วยลูกตบของกฤษดา ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด โค้ชปาร์คบอกเป็นไงละโวยดีนักนะมึงสมควรเซตที่สามเปิดมาเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง สองสอง เอาอีกแล้วโค้ชปินเจ้าเดิมได้ทีรีบขอ challenge บอกประเทศไทยโดนเน็ตโดยนภาเดชบอกว่าถ้ามันอยากได้ก็ให้มันเอาไปเดี๋ยวก็เอามาคืนได้แต้มเดียวทำให้เสมอกัน สามสาม สี่สี่ ก่อนที่ปินจะตีออกเองทำให้ไทยนำ สี่ห้า และเสมอกัน ห้าห้า ด้วยลูกตบของมุดดินประเทศฟิลิปปินส์เสมอ เจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้า สิบ สิบ ไทยนำ สิบเอ็ด สิบ และเสมอกันอีกครั้ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด ไทยตีโหดบอลกระเด็นออกหลังไทยนำ สิบสาม สิบเอ็ด สิบสี่ สิบสอง โค้ชปาร์คบอกรอบนี้กูไม่ยอมแล้วจะฟาวดีนักรอบนี้สู้ขาดใจเป็นไงเป็นกันน่ะก็เห็นอยู่ว่าขาไม่โดนปะโท และฝั่งโค้ชปินแกก็โวยวายอย่างเดียวฮะไปโวยวายต่อหน้ากรรมการทั้งขอบสนามและข้างสนามโวยไม่หยุดบอกว่านั้นมันโดนเส้นนะนั่นนะไม่เห็นจริงหรือสุดท้ายฮะกรรมการรำคาญนะบอกว่าให้เสิร์ฟไม่เล่นไม่แต้มนี้ไม่นับทำให้ปินได้ทีไร่มา สิบสาม สิบสี่ นภาเดชตีใส่คืนสาใจอย่างมาก สิบห้า สิบสาม สิบหก สิบสาม และนภาเดชแกวากได้สาใจมากบอกว่าโกงดีนักไอ้โลนเป็นไงเมืองและไทยนำต่อ สิบเอ็ด สิบสี่ สิบแปด สิบห้า สิบเก้า สิบห้าโค้ชปินเรียกลูกทีมมาด่าต่อบอกกูจะบ้าแล้วขนาดช่วยขนาดนี้แต่โดนนำไปสามแต้มรวดกูจะบ้ากลับมาลงสนามต่อชัยวัฒน์ตีนำยี่สิบต่อสิบห้านภาเดชบอกมันยังไม่พอเสิร์ฟเอชไปเลยจ้า ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบสอง สิบห้า ยี่สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ สิบเก้าและปิดจบด้วยลูกตบของนภาเดชย้ำแค้น ยี่สิบห้าต่อสิบเก้าเฮ้ยเป็นไงล่ะไอ้โลนแม่เรียกได้ว่าดูเดือดยิ่งกว่าดูมวยสิคุณผู้ชมโดยในวันนี้ฮะไทยเราเก็บไปสามแต้มบวกกับเมื่อวานอีกสามแต้มทำให้ไทยเรามีคะแนนสะสมหกแต้มนำเป็นจ่าฝูงอันดับหนึ่งและในวันพรุ่งนี้ประเทศไทยจะเจออินโดนีเซียในเวลาหนึ่งทุ่มตรงเวลาเดิมส่วนในเวลาสี่โมงเย็นจะเป็นเวียดนามพบฟิลิปปินส์เดี๋ยวมาดูกันว่าไทยจะสามารถไล่พ่ายทั้งสองสนามได้หรือไม่โดยวันนี้นภาเดชทำไปคนเดียวมากกว่ายี่สิบแต้มวันนี้แกโหดมากแต่คนที่โหดกว่าคือโค้ชปาร์คกีวอนฮะและที่หนักกว่าโค้ชปาร์คนั่นก็คือโค้ชฟิลิปปินส์โอ้โหเดือดทั้งคู่นี่อารมณ์ผมยังค้างอยู่เลยนะฮะนี่ตกลงว่าผมมาดูมวยใช่ไหมโอ้โหถ้าเจลิโน่แกใส่เขากับโค้ชปาร์คได้นี่แกใส่ไปแล้วนะมุมแดงกับน้ำเงินคุณผู้ชมว่าเหมือนไหมฮะยอมรับฮะว่าเดือดจริงๆในวันนี้ครับคุณผู้ชมเจ้าภาพสนามอย่างประเทศอินโดนีเซียได้ออกมาประณามการกระทำของโค้ชอาเจลิโน่ว่าไม่เหมาะสมและแสดงพฤติกรรมที่ไม่น่ารักไม่สมควรเป็นเยี่ยงอย่างโดยวันนี้ช่องแอดมิน OneMaster Channel ได้นำคอมเมนต์สั้นๆแบบไม่ยาวมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยฮะคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมมาจากประเทศอินโดนีเซียได้มาพูดถึงเฮดโค้ชฟิลิปปินส์ว่าโค้ชคุณแย่มากทำไมคุณต้องโวยวายเสียงดังด้วยอย่างไรคุณก็เป็นรองประเทศไทยคุณก็น่าจะรู้ตัวอยู่แล้วและฉันไม่ชอบคุณอาเจริโนคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียอีกคนนึงได้ออกมาบอกว่าใช่แล้วฉันไม่ชอบเขาเลยเขาโวยวายเสียงดังน่ารำคาญและชอบด่านักกีฬาทั้งที่เขานั้นไม่ได้ทำอะไรเขาเหมือนจะมีความสุขแต่ในทางกลับกันเขาก็เป็นบ้าอยู่ด้วยและคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้มาบอกว่าว้าวสุดยอดมากฟอร์มของประเทศไทยในวันนี้คุณทำได้ดีฉันชื่นชมพวกคุณและอยากให้อินโดนีเซียของเราเจอฟอร์มแบบนี้ในวันพรุ่งนี้ฉันรู้ว่าอินโดนีเซียและประเทศไทยฝีมือพอๆกันถ้าในวันพรุ่งนี้อินโดนีเซียสามารถชนะประเทศไทยได้อย่างไรแล้วฉันเชื่อว่าอินโดนีเซียก็ไม่ได้แชมป์เพราะประเทศไทยมีถึงหกคะแนนส่วนอินโดนีเซียนั้นคะแนนไล่ตามประเทศไทยมาอย่างเยอะทางเดียวที่อินโดนีเซียจะได้แชมป์คือการสามารถชนะประเทศไทยได้คือสามต่อศูนย์ซึ่งนั่นมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้และก็ไม่ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้ออกมาบอกว่าใช่แล้วโอกาสที่จะสามารถเอาชนะประเทศไทยสามต่อศูนย์เซตเรื่องที่ว่าเราถึงจะมีโอกาสได้แชมป์มันเป็นไปไม่ได้แต่เราคิดว่าเราจะสู้ประเทศไทยอย่างเต็มที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในกีฬาประเภทนี้เพราะฉะนั้นอินโดนีเซียสู้ๆประเทศไทยคุณ very good มากในวันนี้รักพวกคุณคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้ออกมาบอกว่าโค้ชฉันไม่ชอบคุณเลยทำไมคุณต้องโวยวายใส่ทีมไทยทำไมคุณต้องแสดงอาการแบบนั้นคุณมันช่างเหมือนประเทศเวียดนามที่ไม่พัฒนาทั้งตัวและตนแย่มากอาเจริโนฉันไม่ชอบคุณคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้ออกมาบอกว่าใช่แล้วฉันไม่ชอบโค้ชคนนี้เลยโวยวายเก่งและน่าเกลียดที่สุดในมารยาทของเขาที่แสดงออกมา นี่คือกีฬาวอลเลย์บอลไม่ใช่สนามสงคราม ถ้าคุณไวๆเก่งขนาดนี้ทำไมคุณไม่ไปอยู่ ONE Championship ไปเป็นกรรมการห้ามมวยล่ะ น่าจะมันนะโค้ชเออเรื่องนี้ผมก็เห็นด้วยฮะ แกน่าจะมาเป็นกรรมการคุมมวยนะ อย่างนั้นไม่มีใครว่าแต่แกจะกล้าไปหรือเปล่า เอาละฮะคุณผู้ชมฮะนี่นะฮะคือแมตช์หยุดโลกแมตช์มันมากๆ ระหว่าง Head Coach ฟิลิปปินส์และ Head Coach ประเทศไทยเป็นยังไงบ้างฮะคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร คุณผู้ชมก็สามารถมาแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ได้เลยนะฮะกับผมและทีมงานแอดมิน OneMaster Channel จะเข้าไปอ่านกันอย่างแน่นอนเด้ออย่าลืมนะฮะคุณผู้ชม ในวันพรุ่งนี้ประเทศไทยพบเจ้าบ้านอินโดนีเซีย รับประกันว่ามันแน่ๆ และถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารด้านเกมกีฬาสุดเฮฮาแบบนี้ คุณผู้ชมก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับข่าวมาปุ๊บรู้ก่อนใครปั๊บที่นี่ OneMaster Channel แล้วกลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้ แล้วกลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.